แบบทดสอบหลักภาษาไทย ป สี่ เรื่องคำที่ใช้รอหันและบรรนอบรรรอ ในตอนที่หนึ่งให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง คำที่ใช้รอหันหากไม่มีตัวสะกดจะออกเสียงว่าอย่างไร กอไก่ อาย ขอไข่ อัน คอควาย อัด งองู อับ ตอบข้อขอไข่ออกเสียงอัน อย่างเช่นคำว่าบัน อ่านว่าบัน สัน อ่านว่าสัน เนื่องจากว่าไม่มีตัวสะกดพยัญชนะตัวอื่นมาต่อท้ายรอหัน จึงทำให้ออกเสียงอัน เพราะว่ารอเรือตัวแรกออกเสียงสระอะเป็นรูปไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวที่สองออกเสียงแม่กนคือเสียงนอหนูสะกด ข้อสอง คำที่มีบรรรอในข้อใดไม่ได้ออกเสียงอัน กอไก่ บรรพชิต ขอไข่ บรรพชน คอควาย บรรยากาศ งองู บับมูล ตอบข้ององู บับมูล เพราะมีพอพานมาเป็นตัวสะกด ข้อสาม คำว่าฉกรรจ์ เขียนเป็นคำได้ตามข้อใด กอไก่ ฉกรรจ์ยอยักษ์การัน ขอไข่ ฉกรรจ์รอหันไม่มีการัน คอควาย ฉกรรจ์จอจานการัน งองู ฉกรรจ์นอหนูสะกดยอยักษ์การัน ตอบข้อคอควาย ฉกรรจ์รอหันจอจานการัน ข้อสี่ ข้อใดใช้บรรรอไม่ถูกต้อง กอไก่ บันทึก ขอไข่ บรรหาร คอควาย บรรทุก งองู บรรดา ตอบข้อกอไก่ บันทึก บันทึกใช้บรรนอ ข้อห้า ข้อใดใช้บรรนอไม่ถูกต้อง กอไก่ บันดาล ขอไข่ บรรทม คอควาย บรรกวด งองู บันเทิง ตอบข้อขอไข่ บรรทม บรรทมใช้บรรรอ ข้อหก คำในข้อใดออกเสียงต่างจากพวก กอไก่ สรรพสิ่ง ขอไข่ พรรษา คอควาย หรรษา งองู ตั้งครรภ์ ตอบข้อกอไก่ สรรพสิ่ง คำว่าสรรพสิ่ง เพราะมีพอพานมาเป็นตัวสะกดจึงออกเสียงตัวสะกด ส่วนคำว่าพรรษา หรรษา และคำว่าตั้งครรภ์ไม่มีตัวสะกดออกเสียงอัน ข้อเจ็ด ข้อใดออกเสียงเหมือนกับคำว่าศตวรรษ กอไก่ ดัชนี ขอไข่ อุปสรรค คอควาย วรรณา งองู บรรพชา ตอบข้อกอไก่ ดัชนี คำว่าดัชนี และคำว่าศตวรรษออกเสียงเหมือนกันก็คือเสียงตัวสะกด เสียงตัวสะกดออกเสียงดอเด็กคือแม่กด ตัวสะกดของคำว่าศตวรรษก็คือสบฤษี ส่วนดัชนีก็คือชอช้าง ข้อแปด คำที่ใช้บรรนอหรือบรรรอในข้อใดเขียนถูกต้องทั้งสองคำ กอไก่ บันดาล บันทึก ขอไข่ บันเทิง บรรลุ คอควาย บันได บรรลือ งองู บรรเจิด บรรจุ ตอบข้อขอไข่ บันเทิง บรรลุ บันเทิงใช้บรรนอ บรรลุใช้บรรรอ ข้อเก้า คำที่ใช้บรรนอหรือบรรรอ ในข้อใดเขียนผิดทั้งสองคำ กอไก่ บรรจง บรรเทา ขอไข่ บรรจบ บรรพต คอควาย บรรเจิด บันเทิง งองู บรรเลง บรรทุก ตอบข้ององู คำว่าบรรเลงและคำว่าบรรทุกจะใช้บรรรอทั้งสองคำ ข้อสิบ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับบรรรอ กอไก่ บรร อ่านว่าบัน ขอไข่ รอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็นสระ คอควาย รอเรือตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกด งองู ถูกทุกข้อที่กล่าวมา ตอบข้ององู ถูกทุกข้อที่กล่าวมา ข้อสิบเอ็ด คำที่ขึ้นต้นด้วยบรรนอที่นิยมใช้มีกี่คำ กอไก่ สี่คำ ขอไข่ ห้าคำ คอควาย หกคำ งองู เจ็ดคำ ตอบข้อขอไข่มีแค่ห้าคำ ได้แก่คำว่า บันทึก บันเทิง บันดาล บันได และบรรลือ ข้อสิบสอง ในการบวชสามเณรต้องใช้คำว่าอะไร กอไก่ บรรพชิต ขอไข่ บรรพชา คอควาย บัญชา งองู บรรพชน ตอบข้อขอไข่ บรรพชา ข้อสิบสาม คำในข้อใดมีความหมายว่า ภูเขา กอไก่ บรรกวด ขอไข่ บรรณพต คอควาย บรรโดย งองู บรรพต ตอบข้ององู คำว่า บรรพต ข้อสิบสี่ ในรายงานของนักเรียนควรจะมี จุดๆๆ เพื่อแสดงถึงแหล่งข้อมูลที่สืบค้นมาด้วย เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง กอไก่ บรรดาศักดิ์ ขอไข่ บรรยากาศ คอควาย บรรณานุกรม งองู บันเทิง ตอบข้อคอควาย คำว่าบรรณานุกรม ในรายงานของนักเรียนควรจะมีบรรณานุกรมเพื่อแสดงถึงแหล่งข้อมูลที่สืบค้นมาด้วย ข้อสิบห้า คำที่ใช้รอหันในข้อใดไม่มีตัวสะกด กอไก่ นิทรรศการ ขอไข่ สวรรคต คอควาย ธรรมดา งองู สรรพสัตว์ ตอบข้อขอไข่ คำว่าสวรรคต ข้อสิบหก ผู้เป็นต้นวงศ์ตระกูลที่เราควรเคารพคือใคร กอไก่ บรรพชา ขอไข่ บรรพบุรุษ คอควาย บรรดาศักดิ์ งองู บรรพชิต ตอบข้อขอไข่ บรรพบุรุษ ข้อสิบเจ็ด คำใดที่รอหันอ่านออกเสียงอัน กอไก่ ทรงธรรม ขอไข่ พันยา คอควาย ถึงแก่กรรม งองู วัฒนธรรม ตอบข้อขอไข่ พันยา ข้อสิบแปด คำที่ใช้รอหันในข้อใดใช้ตัวการันเหมือนกับคำว่า สวรรค์ สวรรค์ตัวการันก็คือ คอควาย กอไก่ พระขรรค์ ขอไข่ มหัศจรรย์ คอควาย ดึกดำบรรพ์ งองู มไหสวรรค์ ตอบข้อกอไก่คำว่าพระขรรค์ใช้คอควายการัน ส่วนมหัศจรรย์ใช้ยอยักษ์การัน ดึกดำบรรพ์ใช้พอพานการัน และคำว่ามไหสวรรค์ใช้ยอยักษ์การัน ข้อสิบเก้า ข้อใดใช้บันนอถูกต้องทุกคำ กอไก่ บันเดาะ บันทึก ขอไข่ บรรเลง บันเทิง คอควาย บรรจุ บันได งองู บรรลือ บันดาล ตอบข้ององู บรรลือ บันดาล ข้อยี่สิบ อาหารในงานเลี้ยงวันนี้ถูกเลือกจุดๆๆมาเป็นอย่างดี ควรเติมคำในข้อใด กอไก่ สันรอหัน ขอไข่ สันรอหันยอยักษ์การัน คอควาย สันรอหัน คอควายการัน งองู สันรอหันนอหนูการัน ตอบข้อกอไก่ สันรอหันไม่มีตัวการัน คำว่าเลือกสรรใส่รอหันเฉยๆ ไม่มีตัวสะกดหรือตัวการันมาต่อท้าย ข้อยี่สิบเอ็ด ผักผลไม้ช่วยบำรุงผิวจุดๆๆ ควรเติมคำในข้อใด กอไก่ พันรอหัน พยัญชนะต้นคือพอพาน ขอไข่ พันรอหัน พยัญชนะต้นคือพอพาน นอเณรสะกด คอควาย พันรอหัน พยัญชนะต้นคือพอสำเภา งองู พันรอหัน พยัญชนะต้นคือพอสำเภานอเณรสะกด ตอบข้อขอไข่ คำว่าผิวพรรณใช้ พันรอหัน พยัญชนะต้นพอพาน นอเณรสะกด ข้อยี่สิบสอง คำว่าบรรพบุรุษอ่านว่าอย่างไร กอไก่ บรรบุรุษ ขอไข่ บรรบุรุษ คอควาย บรรพบุรุษ งองู บรรพบุรุษ ตอบข้ององู คำว่าบรรพบุรุษ คำว่ารุษออกเสียงหอนำ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนสะกดคำให้ใส่ตัวหอหีบนำหน้ารอเรือ ข้อ ยี่สิบสาม ให้นักเรียนเลือกคำว่าบรรมาเติมข้างหน้าคำที่โจทย์กำหนดให้ว่าคำใดบ้างใช้บรรนอ คำใดบ้างใช้บรรรอ บรรลือ บรรลัย บรรดา กอไก่ บรรนอ บรรรอ บรรนอ ขอไข่ บรรนอ บรรลอลิงสะกด บรรรอ คอควาย บรรนอ บรรนอ บรรรอ งองู บรรนอ บรรรอ บรรรอ ตอบ ข้ององู บรรนอ บรรรอ บรรรอ บรรลือใช้บรรนอ ส่วนคำว่าบรรลัยและบรรดาใช้บรรรอ ข้อ ยี่สิบสี่ แม่สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้ลูกที่ถือไม้บรรทัด ซึ่งพลัดตกจากบันไดหายจากอาการบาดเจ็บในเร็ววัน ควรเติมคำว่าบันใดบ้างลงในช่องว่าง กอไก่ บันนอ บันรอ บันนอ ขอไข่ บันนอ บันลอลิงสะกด บันรอ คอควาย บันนอ บันนอ บันรอ งองู บันลอลิงสะกด บันรอ บันรอ ตอบ ข้อกอไก่ บันนอ บันรอ และบันนอ บันดาลใช้บันนอ ไม้บรรทัดใช้บันรอ บันไดใช้บันนอ ข้อ ยี่สิบห้า รถบรรทุกนิตยสารบันเทิงพร้อมสมุดบันทึกมาขายที่ตลาดนัด ควรเติมคำว่าบรรในข้อใดลงในช่องว่าง กอไก่ บรรลอลิงสะกด บันนอ บันลอลิงสะกด ขอไข่ บันรอ บันนอ บันนอ คอควาย บันรอ บันลอลิงสะกด บันนอ งองู บันนอ บันรอ บันรอ ตอบ ข้อขอไข่ บันรอ บันนอ บันนอ รถบรรทุกใช้บันรอ บันเทิงใช้บันนอ และคำว่าบันทึกใช้บันนอ
ตอนที่สอง เติมคำที่ใช้บรรรอและบรรนอในประโยคให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง พนักงานบรรจุกล้วยไม้ ลงกล่องอย่างระมัดระวัง ข้อสอง เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลให้บริการในห้องสมุดเรียกว่า บรรณารักษ์ ข้อสาม แม่น้ำเจ้าพระยาเกิดจากการไหลมาบรรจบกัน ของแม่น้ำปิงวังยมน่าน ข้อสี่ เราอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บันดาลความสุขแก่เรา ข้อห้า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยาการ ได้รับบรรดาศักดิ์ เป็นกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ข้อ หก เด็กเล็กๆต้องระวังเวลาขึ้นลงบันไดเลื่อน ข้อ เจ็ด เจ้าหญิงสโหน่น้อยเรือนงามบรรทม บนพระแท่นอย่างมีความสุข ข้อ แปด การจดบันทึกความรู้เป็นประจำ เป็นลักษณะนิสัยที่ดีที่เด็กพึงกระทำ ข้อ เก้า ผู้พิพากษาตัดสินคดีความด้วยความซื่อตรงดุจบรรทัด ข้อ สิบ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยกำลังช่วยชีวิตผู้ที่ติดอยู่ในซากตึก ข้อ สิบเอ็ด วงดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ข้อ สิบสอง วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ข้อ สิบสาม พืชบางชนิดมีสรรพคุณทางยา ข้อที่ สิบสี่ อาชีพกรรมกรต้องทำงานหนัก และข้อที่ สิบห้า คุณครูให้นักเรียนดูดาวด้วยกล้องโทรทัศน์
ในตอนที่สาม ให้ประสมพยัญชนะสระที่กำหนดให้ให้เป็นคำที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งคำว่าวรรณกรรม ข้อสองคำว่ามัญญาต ข้อสามคำว่าหรรษา ข้อสี่คำว่าธรรมดา ข้อห้าคำว่าสุพรรณบุรี ข้อหกคำว่าจรรยา ข้อเจ็ดคำว่าพัญญา ข้อแปดคำว่ามหัศจรรย์ ข้อเก้าคำว่าสร้างสรรค์ และข้อสิบคำว่าจักรวรรดิ แบบทดสอบในตอนที่สี่ เติมคำในช่องว่างพร้อมทั้งเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง ข้อหนึ่งคำว่าวรรณยุกต์ อ่านว่าวรรณยุกต์ ข้อสองคำว่าบรรทัดฐาน อ่านว่าบรรทัดฐาน ข้อสามคำว่าธรรมชาติ อ่านว่าธรรมชาติ ข้อสี่คำว่าบรรพบุรุษ อ่านว่าบรรพบุรุษ
ข้อห้าคำว่า อรรถรส อ่านว่า อรรถรส ข้อหกคำว่า สรรพสัตว์ อ่านว่า สรรพสัตว์ ข้อเจ็ดคำว่า ตรรกะ อ่านว่า ตักกะ ข้อแปดคำว่า วรรณคดี อ่านว่า วรรณคดี ข้อเก้าคำว่า วีรกรรม อ่านว่า วีรกรรม และข้อสิบคำว่า พรรคพวก อ่านว่า พรรคพวก ตอนที่ห้าให้อ่านปริศนาคำทายแล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่าง ข้อหนึ่ง ฉันคือใคร เป็นผู้ตัดสินการแข่งขัน กอไก่อยู่นำหน้า เป็นคำสามพยางค์ คำตอบ ฉันคือกรรมการ ข้อสอง ฉันคืออะไร เป็นชื่อเรียกการเพาะปลูก สระเออยู่นำหน้า เป็นสี่พยางค์ ตอบ ฉันคือเกษตรกรรม ข้อสาม ฉันคืออะไร มีไว้ก้าวขึ้นลง บอใบไม้อยู่นำหน้า เป็นคำสองพยางค์ คำตอบ ฉันคือบันได ข้อสี่ ฉันคืออะไร มีไว้ตัดกระดาษ ทำงานประดิษฐ์ เป็นคำสองพยางค์ คำตอบ ฉันคือกรรไกร ข้อห้า ฉันคือใคร ทำหน้าที่ประกาศ งานบุญที่วัด เป็นคำสี่พยางค์ ฉันคือมัคนายก ในตอนที่หกให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้ ข้อหนึ่ง พรรษา อ่านว่า พรรษา ข้อสอง มัญญาต อ่านว่า มันญาต ข้อสาม สวรรคต อ่านว่า สวรรคต ข้อสี่ สรรพคุณ อ่านว่า สรรพคุณ ข้อห้า พันยา อ่านว่า พันยา ข้อหก เว้นวรรค อ่านว่า เว้นวรรค ข้อเจ็ด พรรคพวก อ่านว่า พักพวก ข้อแปด อัศจรรย์ อ่านว่า อัศจรรย์ ข้อเก้า กรรมการ อ่านว่า กรรมการ ข้อสิบ นิทรรศการ อ่านว่า นิทัศการ ในตอนที่เจ็ด ให้นักเรียนวงล้อมรอบคำในตารางที่มีตัวอักษรให้มีความสัมพันธ์กับข้อความที่กำหนดให้ ข้อหนึ่ง หมายถึงตั้งใจทำ นั่นก็คือคำว่าบรรจง ข้อสอง หมายถึงคุณสมบัติของสิ่งที่เป็นยา นั่นก็คือสรรพคุณ ข้อสาม หมายถึงสภาพคุณงามความดี และนั่นก็คือคำว่าคุณธรรม ข้อสี่ หมายถึง วางลง ใส่ลง หรือบรรจุในยานพาหนะ นั่นก็คือคำว่าบรรทุก และข้อห้า หมายถึง เบิกบาน รื่นเริง ทำให้รู้สึกสนุก คือคำว่าบันเทิง